สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่านเข้าสู่ช anel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นดวงรายปีนะคะของพวกท่านนะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับพวกเรานะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กด กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอณัชชานะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนกันในทุกๆครั้งที่ เราโพสต์ลงไปในคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งก็จะมีวิดีโอรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับพวกเราชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะได้พบกันในทุกๆเดือนนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ โดยการ ดูแบบ โหราศาสตร์ไทยนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ดวงของพวกเราชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวตนของท่านได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่งานที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ในตำแหน่งของพวกเรานะคะ นั่นก็หมายความว่ามีจะมีการ จะมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆ ว่างั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะ หรืออาจจะได้ไปเรียนเพิ่มเติมคอร์สสั้นๆ เพิ่มเพื่อเพิ่มศักยภาพของท่าน ใน ในเรียกว่าในในเรื่องการงานของท่าน เพื่อที่จะได้รู้ลึกรู้จริงนะคะ หรือในเรื่องการงานอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เพิ่มเข้ามานะคะ จากสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นอย่างเดียวนะคะ เราอาจจะได้ทำเพิ่มมาอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งพวกเราชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้พวกเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทำอย่างเดียวก็ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยจะต้องหาทางหนีทีไล่นะคะ เพื่อเพิ่มศักยภาพของพวกเรานะคะ ในเรื่องการเงินก็เช่นกันนะคะ จะได้มาจากการวางแผน การวางแผนที่ดี ที่เราทำอยู่ ทำสิ่งที่มีอยู่ต่อยอดให้เกิดขึ้น แตกดอกออกผลต่อไปนะคะ และนี่คือตัวตนของพวกเราชาวราศีกรกฎในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ในตำแหน่งการเรียนการศึกษานะคะ ก็เรียกได้ว่าจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะ มีการวางแผนที่ดี แต่ที่แน่ๆก็คือ สอบได้สอบสำเร็จสมัครเข้าก็ได้ก็ผ่านตามที่ท่านต้องการ หรือท่านจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมในคอร์สสั้นๆอย่างที่บอกไปในข้างต้นนะคะ หรือคนที่อยากจะต่อยอดให้สูงขึ้นจากปริญญาก็จะมาเป็นปริญญาโท นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในเรื่องการงานของท่านก็เช่นกันนะคะ ถ้าทำอยู่คนเดียวโดยไม่มีหุ้นส่วนนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้า สำหรับท่านที่อาจจะทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านนะคะ ก็อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง กับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นการขัดแย้งว่าเออทำแบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยขัดแย้งกันบ้าง เพื่อที่จะให้ เรียกว่าให้งานมันมันเดินไปข้างหน้าได้นั่นเองนะคะ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หรือสำหรับคนที่ลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่น ก็อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าการงานของพวกเราชาวราศีกรกฎนะคะ มีความมั่นคงนะคะ พอสมควร ถึงแม้มันจะมีปัญหาบ้างนะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกเรียกได้ว่ามันเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยพอสมควร อาจจะเป็นเพราะสภาวะเศรษฐกิจมันฝืดเคืองด้วยนะคะ ก็มีผลมีผลมากๆเลยนะคะ ในเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ก็จะได้เงินเข้ามานะคะ ก็ ก็มันก็จะมีได้เงินเข้ามา จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ เราก็จะต้อง นะคะ เป็นการเรียกว่าเป็นคนชาวราศีกรกฎพูดเก่งอยู่แล้วเนาะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ จากทั้งแรงกายแรงใจจนสุดฝีมือจะมีการเดินทางไปติดต่อการค้าการขายนะคะ เดินทางนะคะ ไปติดต่อการค้าการขายหรือเซลล์นายหน้าต่างๆ ต้องมีความรู้ในสิ่งที่พวกเราทำอยู่อย่างลึกซึ้งอย่างที่บอกท่านอาจจะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเรานะคะ เพื่อที่จะได้อธิบายในงานของเราให้เรียกว่าให้เขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น มีเทคนิค มีการพูดที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็เรียกได้ว่าการพูด การขาย การเจรจา มันจะหืดขึ้นคอนั่นแหละนะคะ จึงจะสำเร็จในสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่สำเร็จนะ แม้จะหืดขึ้นคอนะคะ อธิบายจนคอแห้งนะคะ บทจะซื้อลูกค้าซื้อแป๊บเดียวนะคะ แบบบางทีเรามีความรู้สึกว่า อธิบายมาตั้งนานแล้ว อธิบายจนคอแห้งนะคะ บทจะซื้อก็ซื้อง่ายนะคะ แต่ตอนก่อนที่จะซื้อเนี่ยบางทีลูกค้ากึ่งรับกึ่งสู้ไงนะคะ เหมือนจะไม่ซื้อแต่ก็ซื้อก็เรียกว่าก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ในตำแหน่งสหัชชะนะคะไพ่ ไพ่ รา ราชาราชาเหรียญเนาะไพ่ราชาเหรียญ ก็เรียกได้ว่า คือ คุณจะได้เงิน นะคะจะได้เงินจะนำเงินไปต่อยอดต่อยอดให้เกิด ให้เกิดเขาเรียกว่าให้เกิดแตกดอกออกผล ต่อยอดเงินก็ออกมา ได้เงินไปลงทุนต่อยอดได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงกลางๆปีนะคะจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่สำหรับในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะไพ่ห้าเหรียญในตำแหน่งปัตตนิสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะบางทีภาระหน้าที่อาจจะเป็นเพราะว่าภาระหน้าที่การงานอยู่ด้วยกันคนละสถานที่ก็อาจจะต้องแยกกันอยู่ก็อาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเหงา หรือถ้าคุณไม่เหงาอีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังเหงาอยู่ให้ติดต่อโทรหากันบ่อยๆนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ่อยๆ จะได้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกว่ากำลังเหงาอยู่กำลังโดดเดี่ยวเดียวดายเกินไปนะคะก็โทรหากันบ่อยๆเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะคะไม่ให้ห่างตัวไกล นะคะบางทีถ้าหากว่าเราไม่ค่อยได้พูดได้คุยได้เจรจากันก็อาจจะตัวไกลใจเหงาก็ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ โทรหากันบ่อยๆแล้วสมัยนี้มันทันสมัยอยู่แล้วเนาะ คอหากันได้สบายๆเห็นหน้ากันเหมือนอยู่ใกล้กันเนาะ สำหรับคนโสดนะคะก็เรียกได้ว่าเออสำหรับคนโสด อ่าในอยู่ในตำแหน่งพันธุไพ่อัศวินถ้วย ก็จะมีไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อเข้ามาผูกพันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแต่งตัวดีมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแต่ค่อยๆคบกันไปนะคะคลายเหงาได้แต่ยังเอาจริงไม่ได้นะคะคบๆดูใจกันไปก่อนค่อยๆพัฒนาเชื่อมความสัมพันธ์ไปนะคะ ไปดูในเรื่องการเดินทางนะคะการเดินทางของท่านนะคะเรื่องการเดินทาง ชัยชนะจะได้มาด้วยความยากลำบากนะคะต้องฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆเหนื่อยยากลำบากไม่ว่าจะเดินทางไปติดต่อการงานหรือบางท่านอาจจะอยู่ต่างแดน คุณก็จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นๆได้จนสำเร็จแม้มันจะเหนื่อยยากเพียงไรก็จะสำเร็จสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ณัชชาก็จะไปถามหินรูนนะคะว่าหินรูนช่วยแก้ปัญหาในเรื่อง ในเรื่องอ่าในในจุดนี้นะคะในจุดนี้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าดูแล้วเหมือนท่านจะรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยโศกานะคะ หินรูนช่วยแก้ปัญหาให้ทีนะคะได้หินรูนอีวัสนะคะ ท่านบอกว่าต้องผ่านความมืดมาก่อนถึงจะพบกับแสงสว่างได้นะคะถึงจะพบกับแสงสว่างได้ อีวัสหมายถึงก้ามปูหรือกิ่งไม้ก็ตรงกับ ราศีของพวกเราเนาะราศีกรกฎก็คืออ่าเป็น โลโก้ก็คือปูใช่ไหมคะหยิบหินรูนท่านก็ได้ปูเช่นกันนะคะก็หมายถึงก้ามปูหรือกิ่งไม้คุณจะหาวิธีเดินได้แม้จะมีอุปสรรค คุณจะหาวิธี เดินหาวิธี คิดซิกแซกไปจนสำเร็จนั่นเองเหมือนปูปูเขาก็เดินลดเลี้ยวเคี้ยวคดเหมือนกันคือปูเดินไม่ตรงแต่ก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันนะคะด้วยธรรมชาติของปูนะคะก็จะหาวิธีซิกแซกไปจนสำเร็จนั่นเองนะคะอาจจะเจออุปสรรคบ้างนะคะแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะในเรื่องสุขภาพ ก็เรียกว่าจะมีปัญหา อ่า เป็นที่พฤติกรรมของพวกเรานะคะเช่นเล่นเน็ตมากสูบบุหรี่ บ้างนะคะสำหรับผู้ชายก็เกี่ยวกับเรื่องปอดนะคะเป็นเพราะว่า เราอาจจะดื่มมากก็อาจจะเกี่ยวกับตับ หรือโรคกรรมโรคเวรนะคะเพราะว่าในตำแหน่งวินาศนี้เป็นไพ่ The Judgment นะคะ เป็นไพ่เวรกรรมหากที่ผ่านมาพวกเราชาวราศีกรกฎ ทำดีกตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณก็จะส่งผลให้ดีนะคะก็จะส่งผลให้ได้ดีนะคะจะส่งผลให้ท่านได้ เจอแต่สิ่งดีๆพบแต่คนดีๆนะคะ อันในจุดนี้ก็จะถามหินรูนอีกนะคะว่าหินรูนจะ จะจะจะเฉลยว่ายังไงบ้างนะคะ หินรูนท่านก็เฉลยว่าหินรูนเป็นหินรูนเกโบนะคะท่านบอกว่าจะได้ของขวัญได้โชคลาภได้ลูกได้ลูกได้หลานได้บริวารที่ดีได้เจ้านายที่ดี หรือเกี่ยวกับคนที่ดีทั้งหมด คือการให้ที่ดี เมื่อเราเสียสละแล้วจะดีมีคนช่วยเหลือในเรื่องสุขภาพเน้นความสุขทางใจนะคะท่านบอกว่าให้เราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระจะดีมากๆถ้าป่วยหนักๆก็จะเจอหมอดีหรือถ้าใครเป็นนิดหน่อยนะคะก็เกี่ยวกับทางใจเราคิดดีแค่คิดก็เป็นยารักษาใจนะคะคือมันจะเป็นช่วงของมันนะคะแค่คิดก็จะเป็นยารักษาใจหรือสำหรับใครที่ อาจจะอยากจะเชื่อมความสัมพันธ์นะคะอาจจะทำงานอยู่หรือในเรื่องความรักนะคะณัชชาขอแนะนำหินมงคล นะคะ โรสคอสนะคะเป็น ใส่แล้วจะช่วยให้ดูดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเชื่อมความรักความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะคะ หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็ แนะนำเป็นหยกนะคะใส่หยกแล้วจะช่วยไปปรับ นะคะความ สมดุลของร่างกายให้เกิดขึ้นนะคะหยินหยางได้ให้ balance กันนั่นเองนะคะหรือสำหรับใครที่ ทำการค้าการขายนะคะก็จะมี อยู่ในไคอยู่ในไคนี่ช่วยกระตุ้นในเรื่องเงินเรื่อง โชคลาภนะคะให้ท่านได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะ ทุกแบบทุกสีนะคะ ก็จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครที่สนใจก็ ทักทายเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Messenger เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะคะก็สามารถโทรติดต่อถามได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือ อ่าก็ถ้าแอดมาทาง ไลน์ หรือทาง Messenger ก็ต้องส่ง วันเดือนปีเกิดมาเพราะว่าจะผูกดวงของท่านด้วยใส่ไปในหินมงคลให้ท่านนะคะเพื่อที่จะได้ตรงกับดวงเกิดของท่านนั่นเองนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ทำนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะคะผ่านทุกผ่านเคราะห์ทุกทุกท่านนะคะเพราะว่าในในดวงของท่านเนี่ยมีนางฟ้าอวยพรด้วยนะคะคือคือบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปยังต่างประเทศแต่ว่า มันก็อย่างที่บอกอ่ามันจะมีอุปสรรคนิดนึงก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องอ่าโรคร้ายนี่แหละนะคะแต่ถ้าหากว่าในจังหวะที่ท่านจะเดินทางไปถ้าเขาไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเส้นทางเดินก็อาจจะไปได้นะคะถึงแม้จะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะนางฟ้าอวยพรให้พวกเราผ่านพ้นผ่านทุกข์ผ่านเคราะห์อยู่แล้วนะคะก็ให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในทุกๆคลิปของเดือนแต่ละเดือนนะคะสวัสดีค่ะ